สวัสดีครับนิสิตที่เรียนวิชาฟิสิกส์1ครับอีกหัวเรื่องหนึ่งที่พวกเราจะต้องรู้และเรียนก็คืองานจากแรงที่ไม่คงที่นะครับซึ่งกรณีคลาสสิกที่สุดที่เรายกตัวอย่างก็คือ กรณีของแรงที่เกิดจากสปริงนะครับนิสิตดูเหตุการณ์นี้นะครับเอาสปริงอันหนึ่งนะครับมาผูกกับมวลนะครับถ้าเราไม่ดึงไม่อะไรเลยเนี่ยมันสมมุติว่าให้มันอยู่ในระดับนี้ก็แล้วกันเพราะฉะนั้นอาจารย์ใช้ตรงนี้เรียกว่าเป็นระดับอ้างอิงนะครับโดยถ้าให้แกนนี้เป็นแกน x นะครับ x เท่ากับ0ก็จะอยู่ตรงนี้ จากนั้นเมื่อเวลาต่อมาอาจารย์ก็ใช้มือดึงไอ้ตัวสปริงนี้นะครับให้ยืดออกยืดออกนะครับ ปรากฏว่าไอ้ตัว มวลตัวนี้มันก็ยืดออกมาอยู่ตำแหน่งนี้ครับอยู่ตำแหน่งนี้แล้วถ้าอาจารย์ลากจากกึ่งกลางมวลเหมือนเดิมนะครับไอ้ตัวนี้ก็จะยืดออกมาไกลถึง ตำแหน่งนี้เรียกว่าตำแหน่ง x เลยทีเดียวนะครับ นิสิตครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงก็คือเวลาเราดึงออกมาเนี่ยเราใช้มือดึงออกมามันจะมีแรงสปริงดึงกลับแรงสปริงดึงกลับเนี่ยจะแปรผันตรงกับระยะยืดของมันก็คือ x นะครับแล้วก็มีทิศทางตรงข้ามด้วยนั่นหมายความว่า ถ้าเกิดเราออกแรงมาทางนี้นะครับดึงมาเนี่ยแรงสปริงดึงกลับก็จะออกมาทางนี้ คือสวนทางกับ x เพราะว่า x บวกไปทางนี้ใช่ไหมครับบวก x อันนี้มาเป็นลบ x ใช่ไหมครับมาทางลบ x เพราะฉะนั้นกฎข้อนี้โรเบิร์ตฮุกท่านก็เลยเขียนว่า F เท่ากับลบ kx โดยที่ k ก็คือค่าคงตัวนั่นเอง นั่นหมายความว่าแรงเนี่ยไม่ได้คงตัวแล้วนะครับแรงเนี่ยขึ้นอยู่กับระยะการยืดของสปริง นะครับเพราะฉะนั้น ถ้าถามว่า พลังงานศักย์ยืดหยุ่น หมายความว่าไงพลังงานศักย์อาจารย์บอกพวกเราแล้วว่าพลังงานศักย์คือมันมีศักยภาพมีความสามารถที่จะเคลื่อนที่ถ้าเราปล่อยใช่ไหมครับ วินาทีนั้นอาจารย์ดึงมาถึงตรงนี้เสร็จปุ๊บอาจารย์ปล่อยปุ๊บแรงสปริงนี่ก็จะทำงาน ยกตัวอย่างคล้ายๆกับที่เราดึงมวลขึ้นไปข้างบนแล้ววางแรงโน้มถ่วงก็จะทำงานอันนั้นก็มีพลังงานศักย์โน้มถ่วง แต่ในที่นี้เราดึงออกมาสปริงจับไว้นิ่งๆก็ยังสปริงเพราะว่าเรามีแรงดึงเอาชนะแรงดึงจากสปริงใช่ไหมครับแต่ว่าพอเราปล่อยแรงสปริงก็จะทำงานดึงกลับอันนั้นเขาเรียกว่าพลังงานศักย์ยืดหยุ่นของสปริง โอเคไหมครับเดี๋ยวเรามาหาพลังงานศักย์ยืดหยุ่นของสปริงกันว่ามีค่าเท่าใด สูตรนิยามเริ่มต้นของงานของเราก็คือ F เท่ากับ W เท่ากับ F dot S นะครับอันนี้คือนิยามเริ่มต้นของเราเวลาเอามาใช้ x นี่มันเปลี่ยนไปทีละน้อยๆเพราะฉะนั้นเราใช้แคลคูลัสมาช่วย นะครับแรง dot กับ dx โอเคไหมครับ dx ก็คือ x ที่เปลี่ยนไปเล็กๆตรงนี้นะครับ x ที่เปลี่ยนไปเล็กๆขณะที่มันขยับนั่นเองสมมติว่าตรงนี้เป็น dx นะครับแรงที่ดึงกลับมาก็จะเป็น แรง kx นี่แหละเพราะฉะนั้นเราแทนค่าเข้าไปก็จะกลายเป็น dw เท่ากับลบ kx dx โอเคไหมครับแล้วอาจารย์ก็ integrate w ทั้งหมดเลยทั้งหมดตรงไหนก็ทั้งหมดที่มันยืดออกไปแล้วก็หดกลับมาที่เดิมเนี่ยนะครับเราก็จะได้ integrate จาก0ถึง w นั่นเองนะครับจากนี้ถึง w คือพลังงานรวมทั้งหมดเลยนะครับ ฝั่งซ้ายเนี่ยอาจารย์ก็ได้งานทั้งหมด ก็คืองานทั้งหมดในที่นี้ก็คือพลังงานศักย์ที่สะสมในตัวมันนั่นเองไอ้ตัวนี้เรา integrate ใคร integrate เป็นจะได้ kx ยกกำลัง2ส่วน2นั่นเองนะครับ integrate จากไหนล่ะ integrate จาก0ถึง x ใช่ไหมครับไม่ใช่เราต้อง integrate จาก x มาถึง0สิครับ โอเคไหมครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเห็นไหมอาจารย์ดึงมาแล้วอาจารย์ปล่อยพอปล่อยปุ๊บไอเนี้ยมันเคลื่อนที่จากตำแหน่ง x ลงมายังตำแหน่ง0เพราะฉะนั้นอาจารย์ integrate จาก x ถึง0โอเคไหมครับนั่นหมายถึงว่างานที่ทำก็จะเป็นงานที่ทำจากแรงสปริง อาจารย์ก็จะได้เป็น ลบ kx กำลัง2จาก x ถึง0พอแทนค่าเงื่อนไขเข้าไปอาจารย์ก็จะได้เป็น1ส่วน2 kx กำลัง2นั่นเอง อันนี้อาจจะต้องจำเพื่อความสะดวกในการใช้แต่ถ้าไม่จำก็มานั่ง derive แบบนี้ก็ได้ครับ พลังงานศักย์ เราไม่เขียนเป็น W ละโดยปกติเราก็จะเขียนเป็น EP ครับ EP ศักย์แต่ว่าไอ้ตัวนี้ก็หมายถึงงานนั่นแหละครับ พลังงานศักย์ยืดหยุ่นของสปริงก็คือ1ส่วน2 kx กำลัง2นั่นเองซึ่งเดี๋ยวจะเอาไปใช้ในการแก้ปัญหาต่อๆไปนะครับ หากจะพลอตเป็นงานหากจะพลอต อะไรครับพลอตระหว่างแรง พลอตระหว่างแรง กับ x สมมติว่านี่เป็นแรงอันนี้เป็น x อันนี้เป็น f นะครับอันนี้เป็น x นิสิตลองพลอตสิครับ f เท่ากับลบ kx <coughs> f เป็น x เป็น0 f เป็น0โอเคไหมครับ ถ้า f เป็นบวกปรากฏว่า f เป็นลบหมายถึงว่า x เป็นบวกมันเป็นลบก็จะมาทางนี้นะครับมาทางนี้นะครับมาทางนี้นะครับเพราะกรณีอย่างเงี้ยค่าความชันก็จะกลายเป็นความชันเป็น k ความชันเป็นลบเห็นไหมครับอันเนี้ยก็คือค่าคงที่ของสปริงนั่นเองโอเคไหมครับแล้วถ้านิสิตเอามาคูณ1ส่วน2 kx กำลัง2จะมันคือส่วนไหนครับ1ส่วน2 kx กำลัง2อันนี้คือ x ถูกไหมครับ1ส่วน2 kx กำลัง2 1ส่วน2 kx กำลัง2คือส่วนไหน f คือจากนี้มาถึงนี่ก็คือ kx ใช่ไหมครับ เพราะ kx คูณ kx ก็ได้ kx กำลัง2ถูกไหมครับไอเนี้ย kx กำลัง2ก็คือพื้นที่เนี้ยครึ่งเดียวเป็นสามเหลี่ยมก็ส่วน2นิสิตจะเห็นว่า1ส่วน2 kx กำลัง2ก็คือพื้นที่ใต้กราฟระหว่าง f กับ x นั่นเองนั่นก็หมายความว่างานก็คือพื้นที่ใต้กราฟระหว่างแรงกับการกระจัดนั่นเองนะครับเหมือนกับทฤษฎีที่เราเคยเรียนมาก็จบไปแค่นี้นะครับจำไว้นะครับนิสิตพลังงานยืดหยุ่นของสปริงก็คือ1ส่วน2 kx กำลัง2ซึ่งจะได้ใช้ต่อไปในการคำนวณนะครับ สวัสดีครับ